กล่าวสวัสดีครับคอบอลทุกท่านเลยละกันนะครับก็มาพบกันเป็นประจำแบบนี้ครับสำหรับฟุตบอลมันๆประจำหน้าช่องวันละหนึ่งทีมหน้ากล้องนั่นเองนะครับสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกได้คำเดียวครับหวานเจี๊ยบครับสำหรับเฟเนบาเช่นะเปิดรังครับอาจทางด้านของกาเซนแทบครับในศึกทางด้านของตุรกีซุปเปอร์ลีกครับไปแบบขาดลอยถึงสามประตูต่อหนึ่งสดชื่นเต็มระบบครับรวมถึงทางด้านของในห้องครัวของเราไม่ว่าจะเป็นเมนูออเดิร์ฟหลักๆนะครับมาครบมาเต็มรวมถึงทางด้านของชุดคอลเลกชันสามคอลเลกชันสองนะพวกเราประสบความสำเร็จแบบนี้ครับแบบว่าเต็มระบบจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเฟเนบาเช่นะครับทางด้านของอตาลันตาแล้วก็ทางด้านของวิกตอเรียกิมาไลแบบนี้ครับจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับพี่ๆท่านไหนแล้วกันนะครับที่กำลังมองหาครอบครัวฟุตบอลที่มีคุณภาพมั่นคงและปลอดภัยแล้วกันนะครับปัดขวาไปที่หน้าช่องครับใต้รูปโปจะมีคำอธิบายอยู่นั่นเองนะเปิดประตูสู่ทางเข้าห้องครัวมาได้เลยยินดีต้อนรับทุกท่านนะส่วนค่ำคืนวันนี้ไลฟ์สดเวลา สิบแปดนาฬิกาครับเจาะลึกทุกสนามแน่นอนฝากพี่ๆกันหน่อยแล้วกันนะครับกดติดตามแอปสีแดงหรือว่าน้องทูบนั่นเองครับพิมพ์คำว่าตัวตึงฟุตบอลนะครับเดี๋ยวเราไปเจาะลึกทุกสนามกันนะครับแล้วก็พี่ๆท่านไหนแล้วกันนะครับที่สนใจนะใต้คลิปวิดีโอครับสำหรับช่องทาง YouTube นะครับคลิกเข้ามากันได้เลยผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้นะส่วนค่ำคืนวันนี้ครับสำหรับค่ำคืนวันอังคารนะครับที่สามนะธันวาคมเดี๋ยวผมจัดหนักจัดเต็มให้ละกันนะแต่เอาออเดอร์ไปก่อนละกันนะสำหรับหนึ่งทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอมอบไม่ได้สึกครับทางด้านของลาลิกาสเปนเวลาตีหนึ่งตรงเลยละกันนะครับเป็นคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างด้านมายอร์กาอันดับหกครับจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนนะครับของด้านเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาจ่าฝูงของตารางนั่นเองนะสำหรับคู่นี้ครับเราไปดูทางด้านของมายอร์กาก่อนนะครับสำหรับผลงานในเกมลีกก็ถือว่าโดดเด่นเหลือเกินนะสิบห้านัดที่ผ่านมาเก็บไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ คะแนนจากการชนะเจ็ดเหมอไหนเหมอกันไปสามพลาดแพ้ไปห้าเกมล่าสุดทางด้านของเจ้าถิ่นมายอร์กาครับถือว่าเปิดรังเบียดเอาชนะทางด้านของบาเลนเซียครับไปได้ถึงสองประตูต่อหนึ่งนะเป็นการพลิกกลับมาชนะด้วยสำหรับทางด้านของนะมายอร์กานั่นเองนะส่วนแกนหลักวันนี้ครับเราไปดูทางด้านเจ้าถิ่นมายอร์กาครับยังมีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บพอสมควรนะแกนหลักวันนี้มาในระบบ สี่ สี่ สอง นั่นเองนะก็จะมีทางด้านของมาตินเวลเย่นทางด้านของโยอันโมฮิกาครับแนวรับส่วนตรงกลางจะเป็นซามูคอสตาและหน้าคู่ครับอย่างด้านดานี่โรลิเกสครับจะยืนคู่กับทางด้านของไคลาลินนะครับที่จะลงล่าตาข่ายนั่นเองครับส่วนทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาจ่าฝูงของตารางนั่นเองผลงานในฤดูกาลนี้ครับเป็นสโมสรที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในศึกลาลิกาสเปนนะครับณตอนนี้ครับมีอยู่ สามสิบสี่ คะแนนนะพูดง่ายๆนำหน้าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดอยู่หนึ่งคะแนนนะแต่มีโปรแกรมการแข่งขันนะที่แข่งเยอะกว่าหนึ่งนัดนั่นเองนะส่วนผลงานเกมล่าสุดโดนหักปากกาเซียแล้วเปิดรังแพ้คาบ้านให้กับทางด้านของลาสปามาสทีมอันดับที่สิบเจ็ดของตารางไปถึงหนึ่งประตูต่อสองเลยทีเดียวครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับก็ยังขาดนักเตะหน้าเดิมๆครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโรนันอันลาโค คริสเตียนเซ่นทางด้านของมาร์คเบอร์นานครับที่มีอาการบาดเจ็บก็ถือว่านะนักเตะแกนหลักวันนี้เนี่ยมาครบเต็มระบบนะครับก็ถือว่ามีนักเตะนะครับหน้าเดิมๆที่มีอาการบาดเจ็บนั่นเองนะวันนี้แกนหลักมาในระบบครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับก็จะมีทางด้านของเปาคูบาซี่ครับเจ้าหนูครับดาวรุ่งที่ยืนเป็นแนวรับเป็นแกนหลักครับแล้วก็ทางด้านของกาบี้เปดี้ครับยืนเป็นห้องเครื่องแดนกลางครับส่วนแนวรุกวันนี้ครับจะมีทางด้านของลามินยาเมานะครับทางด้านของราฟินยาและหน้าเป้าเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นั่นเองครับที่จะลงล่าตาข่ายในเกมนี้ครับส่วนคู่นี้ครับสถิติการพบกันนะครับในฤดูกาลที่แล้วนะครับปรากฏว่าเป็นในด้านของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับในบ้านของตัวเองเบียดชนะไป หนึ่งศูนย์ ส่วนเกมเยือนครับเสมอไหนเสมอกันกับมาโยกาไปแบบสุดมันถึง สอง ประตูต่อ สอง เลยทีเดียวครับและก่อนเกมคู่นี้ครับในมุมมองของต่างประเทศครับยังยกให้ทางด้านของทีมผู้มาเยือนจ่าฝูงของตารางอย่างบาร์เซโลนากับเงื่อนไขวันนี้ครับจะต้องชนะอย่างน้อย หนึ่ง ประตูนะเพแขนหนึ่งข้าง สอง ประตูหิ้วเลยทันทีนะก็ต้องบอกเลยครับด้วยผลงานและแรงจูงใจครับบาร์เซโลนาโดนทางด้านของรองจ่าฝูงครับอย่างด้านเรอัลมาดริดครับไล่จี้มาอยู่หนึ่งคะแนนนะครับต้องบอกเลยครับในค่ำคืนวันนี้โมเมนตัมต้องการเก็บ สาม คะแนนมากๆนะครับแล้วก็คิดว่าวันนี้เนี่ยนะบาร์เซโลนาน่าจะเน้นเป็นพิเศษครับยังไงหนึ่งทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้มองเป็นด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านจ่าฝูงของตารางอย่างด้านบาร์เซโลนาเกมนี้ปิดประตูแพ้ครับไม่บุกไปเสมอก็บุกไปชนะเลยสำหรับค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะครับและนี่ก็คือฟุตบอลมันประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับและค่ำคืนวันนี้ครับเราจะพร้อมนับสองไปพร้อมๆกันส่วนพี่ๆท่านไหนแล้วกันนะครับที่สนใจครับอยากได้ชุดคอลเลกชันสามคอลเลกชันสองเน้นการันตีแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจัดหนักจัดเต็มให้ครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจแล้วกันนะครับปัดขวาไปที่หน้าช่องครับใต้รูปโปรจะมีคำอธิบายอยู่นะเปิดประตูสู่ทางเข้าห้องครัวมาได้เลยส่วนช่องทาง YouTube ครับใต้คลิปวิดีโอครับคลิกเข้ามากันได้เลยผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้และพิเศษเลยนะครับเข้ามาวันนี้หนึ่งใบม่วงเอาเสื้อสวยๆนะครับแบบนี้นะครับส่งตรงถึงหน้าบ้านเอาไปใส่คนละหนึ่งตัวกันเพื่อนส่วนค่ำคืนวันนี้ครับก็ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ